5 4 3 2ค่ะเอา
ครับ
fan meet ค่ะ fan meet
สวัสดีครับครับอะไรนะฮะ
เอาไปถามเลย
อ๋อสวัสดีก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา เตะบอลก่อนเหรอเอาเตะบอลก่อนอ่ะ
เมื่อวานไปเตะบอล
ครับ
เออ
ใช่ไหม
การกุศล
ใช่ครับ การกุศลนะครับผมโคตรยกกำลัง charity ครับใช่ครับก็เป็นของพี่โอ๊ตที่เป็นบริษัทโคตรคูลกับ ยกช่องยกกำลังของพี่เว่งครับของพี่เว่งครับผมก็ เราก็ไปในทีมของพี่โอ๊ตครับครับก็หนุกดีครับหนุกหนานมากๆบรรยากาศอบอุ่นสุดๆครับ
ยิงไปกี่ลูกนะ
ไม่ได้ยิงครับเป็นโกครับ
อ๋อ
รับได้ไหมคะ
รับเยอะเออ
เซฟได้อยู่ครับเซฟได้บ้างครับ
ได้อยู่คือ
สามสองสองสามลูกครับได้อยู่เดี๋ยวว่า
ชนะไหมคะ
ชนะครับครับเพราะผมเป็นโกนี่แหละครับ
ว่าได้ อ๋อได้อยู่จริง
ฮะ
แต่เราเซฟใช่ไหมคะ
เซฟครับเซฟครับเซฟครับ
ใครคะนักผู้รักษาประตูในดวงใจ
ปีเตอร์เชคครับ
ทีมอะไรคะ
เชลซีครับ
ไม่บอกกับสีน้ำเงินเนาะ
ครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับเหมาะกับ SF เลยครับผม
ใช่
ๆเรียกว่านอกจากสนุกแล้วได้ไปทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับทำบุญด้วยก็เหมือนว่า คืออะไรอะ มูลนิธิ Wildlife ของพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาเหมือนมีช่วยแบบทุกๆวันอยู่แล้วว่าแบบว่าใครแบบว่ามีมูลนิธิที่ไหนที่แบบว่าต้องการเงินแบบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไปที่ Wildlife ได้ก็เหมือนเขาจะมีแบบมีการแบบแจกจ่ายหรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาในทุกๆรอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเรื่อยๆ
คือถ้าเรามีเวลาแล้วพี่โอ๊ตชวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพร้อมไปตลอด
อ๋อไปตลอดครับถ้ามีเวลามันว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปอย่างรอบล่าสุดที่เขาไอ้ Wildlife กันที่บ้านเนี่ยก็ติด fan meet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับใช่ก็เลยไม่ได้ไป
จริงๆพอจะบอกยอดได้ไหมคะเท่าไหร่อะไร
ครับ โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่เหมือนเขาสรุปมาก็ได้เยอะอยู่ครับผมก็ช่วยได้หลายหลายหลายอย่างครับ
นอกจากปกติเราเล่นแบบว่าถ้าไม่ใช่โกเราเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไหน
อ๋อเล่นโกแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ
แต่เกิดเลย
เล่นโกแต่เกิดเลยฮะ
เหมือนเราเกิดมาเพื่อเป็นโก
ตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเราก็เล่นโกเลยครับใช่อาจจะเป็นตำแหน่ง ไม่ฮิตเท่าไหร่
ไม่ต้องแย่งเหรอไม่ต้องแย่งใคร
อาจจะเป็น คือ mindset ผมเป็นอย่างนี้ว่าเล่นโกแล้วคราวนี้คือไม่มีใครอยากเป็นโกอยู่แล้ว เราเล่นโกแล้วเราเก่งด้วย
เออ
เราเล่นเราเก่งด้วย
เราพูดเองนะ
ใช่
อันนี้ใครบอก
ไอ้นะครับ
เราพูดเองนะ
เราโม้เองเลยแล้วเราฝึกกับตองกวินมาแล้วด้วย ใช่อันนี้เราโม้เลยเราโม้เลยแต่หมายถึงว่าเราอยู่ในสนามได้นานเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปเล่นเนี่ยมันมีทีมมันมี20กว่าคนแล้วมันสลับกันไปสลับกันมาสมมติว่าไปกองหน้าแป๊บนึงอ่ะโดนเล่นลงมาแบ็กอีกแล้วแต่ยืนโกนี่เรายืนหนึ่ง
ยืนคนเดียว
เรายืนคนเดียวใช่เรายืนคนเดียวแล้วเรายืนนานสุดด้วยครับก็เลยว่า
เป็นความชอบหรือว่าเราอยากยืนอยู่คนเดียว
เออ เป็นความชอบครับเป็นความชอบเพราะว่าอย่างตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแบบยิงประตูยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันต้องแบบเซฟปฏิกิริยามันก็ต้องไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
งั้นแสดงว่าเราไม่ชอบยิงประตูเหรอคะเราชอบแบบว่ารักษาประตูอย่างเดียว
ยิงไม่ได้แล้วเครียดฮะ ใช่มันหมดความมั่นใจมันลดอ่ะก็เลยว่าเรางั้นเราไม่ยิงดีกว่าเราเซฟดีกว่า
เราเฉิดฉายแน่นอน
เราเฉิดฉายกว่าใช่ก็ยัง อะไรนะฮะ
เครียดไหมเครียดไหม
ใจก็แป้วไง อย่าง
อ่ะแล้วถ้าเขาไม่ยิงจุดโทษล่ะคะนนน
อ๋ออย่างเมื่อวานผมก็เซฟไป3 ลูกนะฮะ
ไม่ธรรมดา
อันนี้เล่าหรืออวด
ไม่ธรรมดา อันนี้อวด อวดเลยเอิดเลย
ชาวเน็ตบอกว่าขอดูท่าหน่อยขอดูท่า
ครับ ท่าอะไรฮะ โทษนะฮะมาทำอะไรกันในงาน SF ครับ เดี๋ยวไปดูงานหน้าดีกว่าครับไปดูงานดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เพิ่งคุยกันว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าได้ช่วยคนด้วยได้กระชับมิตรกันด้วยแล้วก็ได้เตะบอลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเฉิดฉายขนาดนี้นี่เราแบบจะไป ดูบอลต่างประเทศบ้างไหมคะ
ดูบอลต่างประเทศอะครับ
ได้
อันนี้อยู่ที่งานเลยครับก็คือถ้างานมันมีช่องว่างแก๊ปให้ไปได้ก็อยากไปครับ
อันนี้เรามีประสบการณ์หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีครับ
เอ้ยต้องไปแล้ว
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากสนใจไปดูบอลต่างประเทศได้เลยนะครับติดต่อผู้จัดการได้เลย <laughs> นะฮะง่ายๆเลยนะครับเข้า IG นะครับ IG nanon_ กรภัทรนะครับผมครับฝากด้วย
พรีเมียร์ลีกเลยไหมคะพรีเมียร์ลีกก่อน
ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับ ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากพูดถึงทีมตัวเองเท่าไหร่
แต่ต้องไปลอนดอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้องไปลอนดอนครับไปลอนดอนอยู่แล้ว <laughs> ครับ
จากฟันมากเลย
ขออีกเรื่องนึงเห็นว่าไปร้องเพลงที่ญี่ปุ่น
ครับ ญี่ปุ่น
หาไปหามา
ไปไกลไปไกลแล้วกลับมา
ครับญี่ปุ่นครับ
เป็นไงบ้าง
ไปยังไงเครื่องบินไป
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
รู้ว่านั่งเข้าไป
โอ้ย
เตรียมความพร้อมเราก็
นอนแน่นอน
เรามีซ้อมเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าอะไรเราก็ไปโฟกัสงานฝั่งงานเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปที่นู่นคำถามคืออะไรนะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบรรยากาศอบอุ่นมากครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นฮอลล์ใหญ่อะครับมันเป็นมันมี2งานเนาะที่ผมไปคืองานไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราก็แฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็น เป็นแฟนเป็นกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็นไลฟ์เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมวลที่มัน happy มากเลยอะมันมวลที่มันอบอุ่นคนแบบแค่300คนแต่มัน
เขาเป็นแฟนคลับเราโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบพอมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วมันเหมือนมันเล็กมันเล็กก็จริงมันใกล้ชิดกันแล้วมันสื่อสารกันมากกว่าผมรู้สึกว่าพอผมไปเล่นที่นู่นผมรู้สึกว่าอยากให้ที่ไทยมันมีฮอลล์หลายๆที่ให้แบบว่าให้ศิลปินได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงหมด
วัฒนธรรมแฟนคลับของที่นู่นกับที่นี่มันต่างกันใช่ปะ
โอ้ผมว่า ด้วยมัน motivate มันไม่ต่างเลยครับด้วยความรักล้วนๆเลยแล้วก็เขาจะมีความแบบมีความน่ารักมากๆเลยอะแบบขนาด ขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกปลื้มปิ่มมากครับ
แล้วเขาเตรียมพร้อมจะมาเจอเรา
ใช่เขาเตรียมพร้อมมากๆครับ
แต่ถ้าถือว่าเป็น festival ใหญ่
ครับ
คนที่มาดูก็คือ enjoy กับเราด้วย
คนที่มาดูก็ enjoy ไปกับเราด้วยเขาน่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าแบบว่าเขาอาจจะมารอดูวงอื่นแต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ enjoy ไปกับโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเขาร้องเพลงไหนของเราได้บ้างไหมคะที่เป็น festival
เพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยฮะ
เราลองได้
แต่ร้องได้ร้องได้ครับก็มีเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบที่เหมือนเพิ่งปล่อยไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเขาชอบแล้วเขา
แต่แฟนญี่ปุ่นร้องได้
enjoy มากๆแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำงานกับแฟนๆมากๆเลยครับ
ตอนนั้น
สนุกสนานมาก
เราตกใจไหมที่แฟนๆร้องได้
แอบตกใจครับแอบตกใจเพราะว่าเอาแค่เพื่อนในค่ายผมอะ
ยัง
ทุกวันเนี้ยเดินมาบอกผมว่า ชอบเพลงมึงมากเลยอะชอบเพลงมึงมากเพลงมึงดีมากเลยอะ
อย่าบอกนะ
ร้องยากมากเลย ร้องได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบมีความว่าอ๋อ ก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็สนุกสนุกไปก่อน
เฮ้ยแต่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูคนอื่นนะเขามารอดูเรานะ
ครับใช่ครับ
festival
ใช่เพราะว่ามันเหมือนเขามีระบบแบบการถ่ายโอนคนแบบเหมือนแบบให้แบบว่าได้ทั่วถึงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ก็คือแฟนคลับไทยก็คืออาจจะคนนั้นเข้ามาได้ดูด้ว่ย
ใช ใช่ครับแต่ happy มากๆครับ
เราเห็นภาพ เราเห็นภาพที่แฟนคลับเขาวิ่งเข้าไปเพื่อจองที่ไหม
มีเห็นในทวิตเตอร์นิดๆหน่อยๆครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่ามันด้วยมันหลายๆอย่างที่ มันมีทำให้เราสื่อสารกันยากอ่ะหมายถึงว่าถึง กำแพงภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยสื่ออะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ยังพยายามจะศึกษาเราพยายามจะเข้าใจเราพยายามจะ interact กับเราพยายามจะติดตามเขา support เลยฮะใช่ครับก็ขอบคุณมากๆมีครับมีครับน่ารักสุดๆเลย
ทำการบ้านมาหาเรา มีไพ่ฟงไพ่ไฟอะไรด้วยไหมคะ
แล้วเขา
เดี๋ยวมีปะ
เรียกเราว่าอะไรเขาตะโกนเป็นชื่อภาษา
อ๋อนนนเลยอุ้ยตัวนนตะโกนมากเลยนะ ครับอันนี้เรียกนนท์เนี่ยแหละครับเรียกนนท์ใช่
แน่นอนเลยเหรอไม่มีแบบว่าความน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะมีแต่
ซังเหรอ
แต่ไม่รู้
เหมือนจะมีมันจะมี
เออซังอะไร
นนซังเนี้ย
มันจะมี
นซังอะไร
มันจะมีอะไรนะคุงซังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าลงท้ายน่ารักน่ารักของญี่ปุ่นเนาะใช่
นนคุง
แถมเหมือนมีประกาศอีกว่าจัดได้ไป อีก
ครับไปอีกแล้วครับบินญี่ปุ่นเหมือนเชียงใหม่เลยฮะ ครับผมครับมีGMMTV Music Con ครับผมก็จะเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรวมศิลปินไปจัดคอนเสิร์ตที่นู่นครับผมก็จะมี พี่คิดมีผมมีจุง มี เจมีไนน์มีไลแคนแล้วก็มีพี่ฟุกกวิน หมดไหมอ่ะ เพิร์ดใช่เอ้ยลืมเพื่อนตัวเองได้ไงวะเพิร์ดภูวินครับ8ศิลปินครับผมก็
นันนนท์อยู่ไหนอะนิ้วที่เท่าไหร่
อะไรนะฮะ
นับตัวเองไปยัง
ตัวเองไปไหมไป
ตัวเองแล้วนับแล้วนับแล้วนับแล้ว
ตัวเองไปด้วย
นับแล้วมีตัวเองด้วยครับผมก็ ไปจัด Music Con ที่นู่นครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าแบบบ้านหลังที่สองแล้วนะญี่ปุ่นตอนนี้
เห็นผมว่าจะไปซื้อบ้านที่นู่นเหมือนกัน ครับ
เป็นแบบจริงจังนะ
โอ้ใจเย็นนะ ครับนี่ที่ไทยยังไม่หมดเลยครับครับ
ทีนี้ภาษาเราพัฒนาขึ้นไหมคะภาษาญี่ปุ่น
มีบ้างฮะมีบ้างมีศึกษาเพิ่มบ้างครับผมแล้วก็
ต้องโชว์แล้วล่ะ
ครับคาปิบาร่าครับ
เฮ้ยทำไมคืออะไรอ่ะ
ครับคาปิบาร่า ใช่ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไม่ผมไปนี่มาผมไปเล่นไอ้มันเป็น mini life ใช่ป่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือนมีเกมให้เล่นอ่ะ มันมีคำว่าคาปิบาร่าอยู่ในนั้นด้วยนะ
อ่า
ใช่แล้วมัน
แล้วแปลว่าอะไรเรารู้ใช่ไหม
มีเหมือนไอ้ชาวฟาด ชาวฟาด
ค่ะ
ชาวขาคว่ำค่ำชาวเหี่ยวคว่ำเช้า ชาวเหี่ยวคว่ำเช้าชาวขาวคว่ำค่ำอย่างเงี้ย มันก็มีของเขาเหมือนกันเลยว่าจะเป็นแบบนามะทามะโกนามะอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นตระกูลของดิบอะไรอย่างเงี้ยก็ เราได้ศัพท์ในการไปใช้ชีวิตที่นู่นละ
เออนี่ก้าวหน้ามากเลยนะคะ
อันนี้คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเหรอ
อยาก
เตรียมไปใช้ อันนี้
เตรียม
เตรียมพร้อม
อ่ะสมมติเราไปอ่ะเราไปกับทีมเราก็จริงแต่สมมติว่าเราไปกินข้าวแล้วสมมติว่าเอ๊ะเราจะอยากเรากินชาบูแต่เราไม่มีไข่ดิบอ่ะเราก็จะได้สั่งแล้วว่าเอาน้ำมาทามาโกะไง
เราเจอปุ๊บแต่นี้เลย
นี่ดูทรงเท่เลยเท่สุดในกลุ่มเลย
ไม่อดไม่อด
ใช่
Japanese boy แล้วไง
แน่นอน
ไม่อดครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับใช่
Japanese boy แล้วนะตอนนี้
ใช่ครับนิปปอนบอย <laughs> ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา
ครับ
วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับก็เป็น Our Sky 2 ครับ Bad Buddy ครับก็เป็นตอนแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรเจกต์ ต่อเรียกว่าอะไรอะ มันท่อนมันว่าอะไรอะอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมวลเก่าๆบรรยากาศ ซีรีส์เก่าๆก็จะถูกทำกลับมาเพิ่มเป็นตอนพิเศษ2ตอนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
พร้อม spoil ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พร้อม spoil ไหมคะ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหมล่ะ
เอา
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหม
spoil แบบ spoil ได้
<laughs> อะไรนะทุ่มด้วยเหรอ อุ้ยรวมตังค์กันทุ่มให้ผม spoil ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของวิศวะถาปัตย์เหมือนเดิมที่ พัดปานตอนนี้มันเป็นแฟนกันแล้วแหละเป็นช่วงที่ อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องต่อจากในแค่เพื่อนกับเพื่อนแต่เป็นเรื่องแกประหว่างทางที่เป็นแบบว่าช่วงปี3ขึ้นปี4อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้เหมือนสถาปัตย์อะสถาปัตย์กับวิศวะต้องทำละคร แล้วคราวนี้หอประชุมมีอยู่ที่เดียวก็ต้องมาแข่งกันอีกแล้วแข่งกันว่าใครจะได้หอประชุมแล้วถ้าใครเรื่องพร้อมกว่าหรือว่าทีมงานอะไรหลายๆอย่างพร้อมกว่าก็จะได้ทำละครของคณะนั้นครับ
อ่ะ spoil พอเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายแต่เพลงได้ใช่ไหมคะเพลงเรา
อ่ะ อะไรนะครับ
มีเพลงใหม่ด้วยแน่นอนไหมคะ
มีเพลงใหม่แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้
หมายถึงในซีรีส์นี้มี
อ๋อซีรีส์ครับซีรีส์ <laughs> ให้ผมยืนอยู่จุดลำบากอีกแล้ว มันก็ตาม เรียกว่าอะไรอะตามคอนเซปต์เรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์คู่อื่นๆก็จะมีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ได้ร้องใน Our Skyy 2เพราะว่าปีนี้ผมเพลงเยอะมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปลายปีผมมีปล่อยอัลบั้มอีกก็จะแบบว่า มันก็จะเยอะมากๆก็มีแบบว่า8เพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคให้โอมร้องดีกว่าใช่ครับ
แต่ว่ารอเพลงใหม่ของเรากับ
ใช่ครับรอทำเพลงของตัวเองครับใช่แล้วก็มี อัลบั้ม โอ้ยงานเยอะไปหมดเลย
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด
กำลังจะถาม
<laughs> ครับมีอัลบั้มปลายปีครับแล้วก็มีThe Jungle ครับ The Jungle ครับ
นี่เราเฉิดฉายหลายตำแหน่งแล้วนะคะตอนนี้
เฉิดฉายมากไปคนก็หมั่นไส้ครับ <laughs> อยู่ในแสงสว่างเยอะครับแต่ก็เราทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
งานเยอะอย่างนี้ใช้ตังค์บ้างไหมอะ
งานเยอะโอ้ เอ้ยเป็นคำถามดีมากเลยครับเป็นคำถามดีมากเลย เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับอยากใช้บ้าง
ใช้ไปด้านไหนดี
ถ้าตอนนี้มันง่ายสุดน่าจะ เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ฟิกเกอร์ ของแม่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
บ้างนี่ประมาณเท่าไหร่ดีบ้าง
แต่ละเดือนเท่าไหร่
เดือนละแสน
บ้างนี่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
พี่ใจไหวพี่ใจไหว
แม่ดูสัมภาษณ์
อ๋
<laughs> เดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น
อ
โอเคพี่เข้าใจ
<laughs> ใช่ประมาณ 1,000-2,000 ครับ
นิดๆหน่อยๆอยากเติมเผื่อเดี๋ยว
1,000-2,000 ครับ
บาทหรือเปล่า
เหมือนสูญหายนะ
1,000-2,000
เชื่อ
อะไรนะฮะ
ผู้จัดการไม่เชื่อ
หน่วยเป็นอะไรคะหน่วย
1,000-2,000 บาทครับ ครับ
ขอดูนิ้วให้นิ้วไว้หรือเปล่า
เรียกว่า คุณแม่สบายใจได้เนาะ
คุณแม่จะไปสบายใจได้ครับผู้จัดการสบายใจได้ครับผมครับ
นี่พาดหัวรอนะพาดหัวรอนะ
พาดหัวรอแล้วอีกแล้ว
เติม 1,000 2,000
เนี่ย ผมอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ครับผม
พันสองพันต่อวันหรือว่า
ต่อเดือนครับ มันก็มีแบบว่ามันมีแพ็ค ใหม่ๆที่บางทีเราก็เอ้ยของมันต้องมี skin บางทีเราต้องมา
หยิบยืมได้หยิบยืมได้
หยิบยืมไม่ได้ไงเลยต้องมี <laughs> ครับผมก็ 2-3 พันต่อเดือนครับ ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ครับผม ครับ ฝากงานด้วยครับ <laughs>